ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
พอได้เวลาขึ้นเวที ตอนนี้ก็ถึงเวลาแสดงแล้วเป็นพระเอกบ้างแล้ว ก็อาตมาก็เลยบอกว่า พวกเราเนี่ยมาจากทั่วโลกมาประชุมเรื่องของความสุข เรากำลังมาประชุมว่าเราจะทำยังไงเราจะสร้างเศรษฐกิจยังไงเนี่ยให้เศรษฐกิจมีความสุข ที่เน้นไปที่ความสุข และเมื่อเช้าก็หน้าตาของทุกคนก็สดใสดีเหลือเกิน ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความสุขเหลือเกิน แต่ว่าในชั่วโมงนี้พอพระขึ้นเวทีนี่ไม่รู้ว่าทุกคนยังมีความสุขหรือเปล่า เพราะมันทุกคนเหนื่อยแล้ว ความสุขที่เขากำลังพูดถึงมันหายไปแล้ว ก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่า ขอโทษเถอะ พวกคุณกำลังพูดถึงเรื่อง GDP GDP ก็คือภาษาเศรษฐศาสตร์นะครับที่บอกว่าการวัดความเจริญของโลกหรือว่าของประเทศโดยวัด อะไรนะประชากรมวลรวมหรืออะไรที่เขาเรียกว่าเนี่ย gross domestic product หรือว่า GNP gross national product เนี่ย ก็ดูว่ารายได้ของแต่ละต่อหัวเท่าไหร่รายได้ของประเทศมันเท่าไหร่แล้วก็เขาก็มาวัดว่าประเทศไหนยากจนประเทศไหนรวยก็โดยใช้ตัวเลขว่าวอเนี่ย ก็เลย ฝรั่งหรือว่า UN เขาก็เลยบอกว่าGDP นี่ทำให้โลกมันวุ่นวายเราจะต้องหากระบวนทัศน์เราจะต้องหา measurement เราต้องหาอะไรที่ใหม่ และเขาก็เลยมากำลังนำเสนอในเรื่องของ GNH Gross National Happiness มาบอกว่ามาวัดความเจริญด้วยมาวัดความสุขกันดีกว่า นะ มันเป็นข้อเสนอใหม่ของสหประชาชาติ แต่บังเอิญ อาตมาเขียนวิจารณ์เรื่องนี้แหละ <laughs> ในวารสารในของต่างประเทศ บอกว่าideology มันดีมากเหลือเกินแต่บอกว่าไร้สาระ ฟังแล้วดีแต่บอกว่ามันปฏิบัติไม่ได้ เขาก็เลยให้ไปพูดตรงเรื่องนี้ อาตมาเลยบอกว่าพวกเรานี่ถูกหลอก อาตมาพูดในเวทีสหประชาชาติว่าพวกเรานี่ถูกหลอกชาวโลกกำลังถูกหลอกหลอกโดยใคร หลอกด้วยวิญญาณของ GDP ผี GDP นี่แหละ เขาก็งงกันใหญ่ ว่าทำไมเอ้า ตอนนี้พวกคุณพยายามที่จะหาเศรษฐกิจที่รูปแบบใหม่ใช่ไหมล่ะ ทำไมคุณคิด ยังไม่พ้น GDP ล่ะ GDP มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โลกมันเสียหายเยอะคนตายเยอะ เข้าของเสียหายเยอะตึกเสียหายเยอะ เพราะฉะนั้นอเมริกามันก็เลยต้องการที่จะระดมให้โลกนั้นกลับมาสู่สภาพเดิม ก็เลยผลิต เน้นในเรื่องของการผลิตทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมาวัดความเจริญด้วยการเจริญของวัตถุ โดยไม่ได้นึกถึง ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น แต่ว่าในช่วงนั้น มันมีนัยยะมันสำคัญมันได้ผล แต่ว่า GDP มันผ่านมา70ปีแล้วนะ อาตมาเลยบอกว่า GDP ผ่านมา70ปีแล้วนะถ้าเป็นคนก็น่าจะเข้าโลงได้แล้วนะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกิน แต่ว่าเราก็ดันมาใช้ไอ้ตัวเนี้ย รูปแบบในช่วงสงครามโลกเนี่ยเอามาวัดความเจริญเข้ามาวัดอะไรเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาบอกว่าเราจะไม่เอาอันนี้เราจะเอาอีกอย่างหนึ่ง เราพ้นจากคำสาปของ GDP ไหมล่ะยังไม่พ้นเพราะว่าเราก็เอาตัวเลขมาวัดอีกแล้วและคุณจะไปวัดความสุขจากตัวเลขยังไงล่ะ ฝรั่งมันก็หาวิธีการใหญ่สมการใหญ่บอกว่าเราจะวัดความสุขโดยวิธีนั้นวิธีนี้นั่นบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่อาตมาบอกว่านี่ถูกผี GDP มาหลอกเราอยู่ คนก็งงกันใหญ่ อาตมาเลยบอกว่าไอ้เรื่องที่พวกคุณพูดกันอยู่นั้นไม่ยากเลย อาตมาก็เอาความเข้าใจของสมเด็จสังฆราชไปนำเสนอ ก็ไม่ยากเลย ทุกคนก็หูผึ่ง ไม่ยากอะไร บอกว่าไอ้สิ่งที่คุณตามหาเรื่องความสุขใช่ไหม นี่แหละมันผิดตรงนี้แหละ คุณไปหาตามความสุขทำไม ความสุขมันซ่อนอยู่ที่ไหนล่ะ การที่คุณไปตามหาความสุขนั้นมันเป็นความผิดพลาดทางวัฒนธรรมของพวกคุณเอาละเดี๋ยวนี้ ของขึ้นแล้ว ฝรั่งก็งง มันก็เป็นความผิดพลาดของวัฒนธรรมของพวกคุณ เพราะอะไร เพราะว่าพวกคุณเรียกความสุขว่าอะไร happiness happiness นี้ รากศัพท์ของภาษาอังกฤษคืออะไร คำว่า have have ตามรากศัพท์ของภาษาอังกฤษคำว่า have แปลว่าอะไรแปลว่าโชคลาภ เห็นไหม ปรากฏว่าความสุขของฝรั่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของโชคลาภ ดังนั้นเวลาใช้ภาษาอังกฤษมันจะต้องใช้กริยาที่เรียกว่า pursue happiness ก็คือต้องตามไล่ล่า happiness และเมื่อไหร่มันจะเจอล่ะ และก็ happiness ของเขาก็คือกลายเป็นว่าเป็นวัตถุ ทางกายภาพหมดเลย และเมื่อไหร่คุณจะมีสุขภาพสุขภาวะที่คิดว่าพอสมควรแก่ความเป็นความสุขของคุณล่ะ มันสนองตัณหาเมื่อไหร่มันจะเจอล่ะเมื่อไหร่มันจะพอล่ะ
ดร.พระศากยวงศ์วิสุทธิ์ อนิลมานธรรมสากิโย ผู้ช่วยเลขานุการสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช บรรยายธรรมเรื่องส่องโลกส่องธรรม เมื่อวันศุกร์ที่ 21 กันยายน 2555 ณ อาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ กรุงเทพมหานคร